สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ จะพาไปชม จะพาไปชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ วิถีชีวิตตอนเย็น แล้วก็น้องฟองก็จะไปสวนนะคะ จะไป พาไปดูสวนที่จะปลูกแตงไทยกับแตงโมอีกนะคะ แล้วก็แตงกวาอีกด้วย ผัก ผักชนิดหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะไปสวนนะคะกำลังเต็มตัวปิดบ้านอยู่ค่ะ ดูค่ะ วันไรการปิดบ้านของบ้านโบราณนะคะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือ ประตูปิด โกอะไรเข้าไปนะคะ ถ้าบ้านโบราณตอนสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะปิด ตรงที่นี่ไปก่อนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็ จะพาไปดูสวนนะคะ ดูสวน แล้วก็เดี๋ยวก็จะ พาไปดูของเก่าโบราณที่มีไว้ในบ้านน้องฟองทิพย์นะคะ นี่ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วค่ะ มีสาวๆเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> พรีเซนเตอร์ของเก่านะคะ เพราะว่า น้องสาวน้องคำพอง น้องจันคำนะคะ แล้วก็น้องบัวฟอง น้องเก่งหอมนะคะ เขาไปซื้อ นี่ <laughs> ไปซื้ออะไรมาสาวๆ ซื้อซื้อชาเขียวนะคะ ชาเขียวชาเย็น แล้วก็มีมาล่าด้วยนะคะ นี่ ใครสนใจ เป็นเป็น เป็นคนจะเลี้ยงสาวๆ <laughs> ใกล้จะเหมือนซับเลยกันนะเลี้ยงตัวเอง
ใกล้จะหมุนซับเลย เลี้ยงตัวเอง
นี่ ใครสนใจอยากเลี้ยงน้ำน้ำน้ำชาเขียวชาเย็นให้กับสาวๆไหมเอ่ย <laughs> นี่
เราใจเย็นตั้งในขึ้น
โอ้ยมีการแบ่งกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวชอบเลี้ยงกันเอง
อืมเขาก็จะไปแบ่ง โอ้ย มีเท่าไหร่อะน่ะ ซื้อ ซื้อกับคือเนี่ย
เป็นสามหิ
สามไหมค่ะ โอ้โห แพงมากนะคะ เนี่ยแบรนด์เนตแบรนด์เน็ตใช่ไหม สามพันห้าเลยค่ะ ใครใช้เนี่ย โอ้โห สาวเข้ามาไปซื้ออันนั้นมาแพงมาก นี่มีของเก่าโบราณนะคะ พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ที่ต่างม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ ข้างในมันก็จะใส่ เสื้อผ้าเมื่อก่อนเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกระบงที่เคยลงไว้แล้วเนาะ มีคนมาถามซื้ออยู่นะคะ แต่ไม่ได้ขาย ตอนที่เอากระบงลงนะคะ กระบงนี้ลงนะคะ ยังไม่ ไม่มีกล้องเนาะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะคะ ตอนนั้น นี่ ตอนนี้ก็ยังมีกระบุงสวยๆอยู่นะคะ นี่ มีคน มาถามซื้อแต่ไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้ขาย เก็บไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ คือว่าสวยมาก นี่ วันนี้มีกล้องเห็นชัดเจนแล้วค่ะ ขอบคุณสปอนสปอนเซอร์กล้องนะกล้องถ่ายนะคะ นี่มีลายหลอกสวยมากนะคะ สวยจริงๆค่ะ เขากระบุงเมื่อก่อนนะคะใช้ตักน้ำหรือว่า เอาไปวัดนั่นเองนะคะ นี่ไม่รู้ว่า นี่ข้างในแม่เขาจะเก็บเสื้อผ้าไปหมดนะคะนี่เสื้อผ้าแต่ก่อนนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> มีคือว่า บ้านเก่าโบราณก็จะมีแต่ของเก่าๆของโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ ยังมีอีกนะคะที่ หีบที่เขาใส่เสื้อผ้านะคะ ยังมีตู้ที่เขาใส่เสื้อผ้าอีกเสื้อผ้า ตู้ที่สมัยโบราณแต่ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องปองจะเอาขอเอาโทรศัพท์ไฟสายไปส่องดูค่ะวันนี้ตามไปดูสาวๆเขา <laughs> แบ่งอะไรกัน
มันมีของตู้
โอ้โห
มีของตู้ ตู้
แบ่งแบ่งของชาเย็น
ของตู้อัน ตู้อัน
ชาเย็นชาเขียวกันอยู่ นี่แนะนำให้รู้จัก นี่สาวจันคำนะคะ ก็น้องน้องกิ่งหอมนะคะ
อันนี้ไม่ต้องแนะนำ แล้ว
นี่ก็น้องบัวฟองนะคะ น้องบัวฟองสวยๆนี่
ตัดผมใหม่
มีการมีการแบ่งของกัน นี่ก็จะเป็น
เพราะผมเอาผมย่างมันออกจากแนว
ชาเขียวชาเย็นของเชียงตุงนะคะ
ใช้
สาวๆก็เขาก็จะติด
ตุน
ติดกินกันที่ กัดฟ้านี่เอง
เป็นของมันเป็นของตัวยี่แต่ของมัน
โอ้ยเธอซื้อเหรอเนี่ย แบรนด์เน็ตเนี่ย อะไรก็แอบซื้อไปหมดเลยนะคะน้องคำพอง
ส่วนก็วันนี้แหละ
นี่ มีแมว เอาโทรศัพท์ไป ประชุมกันกินของกินอยู่
มี
สาวๆนี่
อยู่ไหน ผมเหมือนเจ้าของแล้วเนาะ มันเอออยู่เฉย
นี่ก็จะเป็นบ้านข้างนอกของน้องฟองนะคะ เอฟ ซี
ไฟ
ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูค่ะ
แกตัว
เดี๋ยวตามไปดูเลยข้างข้างล่างเลยนะคะ นี่นะคะ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็จะเป็น เอ่อ ตู้ใส่เสื้อผ้าแต่ก่อนนะคะ คน นี่ค่ะ คือเป็นทรงโบราณนะคะ จะมีตู้ใหญ่หรือตู้เล็กเลยค่ะ เก็บมาไว้ข้างล่างนะคะ <laughs> เก็บมาไว้ข้างล่าง เพราะว่าของ ของโบราณตอนนี้เขาไม่ ฮิตนิยมกันใช้แล้วเนาะ ก็เลยเก็บมาไว้ข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ นี่ ของโบราณหมดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมที่สวนนะคะ คนเดี๋ยวจะพาไปชมที่สวนแล้วก็พาไปดูเขาตักน้ำกันนะคะ สาวๆเขาจะไปตักน้ำเดี๋ยวน้องฟองจะไปถ่ายให้ดูค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อืมวันนี้ก็มาอยู่ที่สวนนะคะ ที่ว่าจะพามาดูนะคะสวน นี่ แม่มาก่อน คือว่ามา เอาหญ้าออกจากสวนนั่นเองนะคะ ลายสนลายสน นี่ จะปลูกแตงนะคะ
เออ <laughs> ได้ไว้เหรอยันเนาะ
ลายสน
พอฝนตกมามันตายเอง ได้เหมือน
ช่วยกันลายสนนะคะกับแม่
<laughs> โอ้มีกับเฮีย มีของเฮียเท่าหรอเขาขออะไรอ่ะ เขาแข็งมาก อยู่สบายมันใช้เข้าบ้านกันอ่ะ อย่างนี้เกินเกิน
ช่วยกันลายสนนะคะ
เขาเฮ็ดหลายเจ้าอ่ะ เขาเฮ็ดเหมือนยังหนุ่มเจ้าอ่ะ เอาอย่างให้เกิน เฮ็ดเต้ก็เลิกแห้ง ปั้นดูกันลูกเก็บพันคู่นี่ มือคัดกัดนี่คัดเตาคือกันเนาะ
กูกัดเตากะ
เออกูกัดเตาแทงเลย พันบาททำนะ
เขาบอกออกเสียงนกมานะ
โชคเนี่ยโดเอามาหรอ
เอาของขึ้นน้ำเลยเอาของกูเอากูแล้ว
ผมทำเมา
ผมมาเอาหรอยาจ้าช่วงวัน
เตี้ยวของมันตายเจอนั่นได้เยอะแท้ นี่หน่อยน้องตองอิงมุ่งมาหันหนูบาเลยกาน้องหน่อยมาเอานี่หันมาเอามา
หน่อยเลย
มุ่งหน่อยได้อ๋อ ข่าวว่าย้ำย่างจริงๆไว้เมียสมาอันก็เอาของไปเอาเยอะเอาเยอะหน่อยที่เก่ามาเอานั่นหน่อยอันนี้ เออเนี่ย น่าหน่อยเขาถูกอีแบบบุกเต็มอีแบบ ที่ตกชนนั่นบ่หนอกอีนี่หน่อย
เอามือเอามาไหนจะเร็วเอามือเอาไว้เอาไว้
ถ้าไอ้ช่องถ้าเปลี่ยน
เอาเสียงไหม
อ่า
เอาเอามือละ
เอาเนี่ยมีโน่แล้วแต่ก็มาเราจะทำดอกกันเด็ก
พักอันเมียหอมโหลนหอมหลานข้าโหลนเมา
หอมโดนหอมดานก็เอามา แค่ในขาพานนี่มัน หอมโดนหอมดานนะ ฮะ ถ้าใครออกทราบอ่ะเนาะ อ๋อ มันบอกนั่งกันไหน ถ้าใครกัน นี่มันน้ำสิค่ะมันใส่น้ำ
น้ำ
มันใส่
น้ำผมมี
น้ำน้ำเนี่ยออกเลยกุ้งตาใส่ ตาใส่เสีย
นี่ตอนนี้เราก็ตามสาวๆเข้ามาตักน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ เอฟ ซี ไปดู สาวๆเขาตักน้ำกันนะคะ ชีวิตตอนเย็นนะคะวิถีชีวิตตอนเย็น นี่ ตักน้ำบ่อกิน ออกมาที่นี่ก็เป็นป่าหมดเลย <laughs> จัดเอาติ๊บนี่
แข็งตัว
ตักน้ำกันอยู่ สวัสดีสาวๆตักน้ำกัน
ตามไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่โดนไปอ่ะ
หอมทิพย์ เอ้น้องหอมทิพย์
เหมือนพ่อเอาเขาทำโอ้
ตักน้ำเอออายอยู่
ไอ้
น้องคำพองเป็นคนตักกับน้องใบตาลนะคะ
ไอ้ทำ
นี่น้องบัวฟองด้วย อายอยู่อายอายอายอยู่เขินกล้องอยู่ นี่วัดก็จะอยู่บนนู้น
ไอ้ไอ้
อายกล่อง
ฮัลโหล
ล้างก่อนล้างก่อน
เธอผมนั่นนี่แล้วเนี่ย ฮัลโหล
ปัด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 ว่ะเนาะ ปัดปัดปัดกัน
หัวมันตัดยาง
เดี๋ยวนั่ง
เหมือนเจ้า
อีกอ่ะ
ตั้งก่อนเดี๋ยวนั่ง
มันเขียวเขียวยังหาแน่
เหมือนกันตั้งตาไก่ว่ะคือตาไก่
สมุดตาได้
ก็หัวมันยาวยังไง
ใจในยาง
ให้จับปั้นอันนี้
เออ
ยาง
ผมโหยาเตียน่ะ
ถ้าจับปั้นอันนี้มันไหม
ไฮโลเสียงวัดแบบเนี้ย
อ๋อดู
ซากเจ็บใจ
คนทำนั่นเลย
ใส่แทบไฮโล
ไปที่โดกินน่ะไม่ได้มือป่ะป้าป้านะกลับมาเลยอ่ะ
ใส่เนี่ย นี่
นั่งกลับมาเลย
ทุกคนในหมู่บ้านนี้ก็จะมาตักน้ำที่นี่หมดนะคะ
เดี๋ยวนั่งขึ้นมาขึ้นมาเลยเดี๋ยว
ตามมาฟัง
เฮ้ยข้าววางขอขนาดกัน
เขาเนี้ยเขาเนี้ย
ขอขอช่วยกันจับให้เนาะ
มาตามอ่ะ เออตามอยู่นี่เออ ไปเมื่อมันจะตามไม่ได้
อืม ไป ที่ไปกันเองนะหรอ
หอมทิพย์ ทิมกันกันนะคะ
ที่ไป เดี๋ยวนี่ตัวช่วย
บอเหมือนเหมือนสีซุยไปไปตางนี่แหละ
นี่แต่ถามมันนี่ว่าปอกเสือมือ
อุ้มต่างวิ่งงูที่ไปกินเสือเนี่ยเดี๋ยวบอกพูดทีต้องอยากไปไปหาน้องที่
ชีวิตวันดอยรอเหนือนะคะ วิถีชีวิตตอนเย็นวันดอยรอเหนือก็จะประมาณนี้นะคะ
อืมไปหาน้องไปซื้อน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลกันถือวางวางน้ำตาล ถามให้หายนะ
ชุบไปเอาสิ่งไหน
มันซื้อหางน้องอ่ะ
เอาตัว
ตีเวียนซ้ำเลย
เปลี่ยนหันนั่ง เขาซื้อมายังใส่ใส่กับมันนั่นก็ยัง
เอาใช่นั่นเนี่ย
แต่เน็ตเดินว่าน้ำสักอันมัน
อ๋อ
แต่เน็ตอันอีจุกนะเออ
ล้างหน้าเนี่ย
อาบก็ได้
ก็เป็นช้างนี้เหมือนจะหาปากเลยวะ
ความไม่คากันเนี่ย
น้ำสักกว่าค่ะปะ
ยังไงเป็นห้อนะ
เหมือนนั่นทำเสียงไก่ขาอันนี้จะมาช่วยก่อนหา
มันห้อนอ่ะ
เด็กอันไก่ขามเนี่ยมันนางไก่ใจใจใจ
ปากเลย
สำตักเป็นกันเห็นกันนะ
ใจ ต่อไม่ช่วยเลย
เฮ้ย มันสักกายครับ
ไปบ้าง
ก็ใส่กันใส่ กันอย่างนั้นนะเนาะ
ปั่นมวย
เอาไหมเอาไหม
น้ำใสมากเลยค่ะ เย็นสบายเลย
น้ำใช้แต่มีฮอน
น้ำใสจากมา
จะมีหาขายก็มีพอ
นะ
วันนี้ขี่สังเกตมาตักก็สมมาปรุงใหญ่น้อยค่ะวะพี่เด็ก
นี่อ่ะ
นั่นนั่น
มีเขาเขาเนี่ยอุ้มฝัน
เขาเป็นก๊อกได้กันแน่
เออหงายกันแน่ๆเขาหลัง
นี่นะ
หลายเลย
เขาง่อยไง เออ
เป็นความไม่น้อยค่ะอีนั่นเลยเนาะ
มาติด ไปฉลองเขาหรอ จะยกแล้วหนึ่งคน
ยกกันเจ๊
เนี่ยว่าคุณจะไปลอง
ยกอะไรนะ
เป็น
เรียบร้อยนะคะ
ไปวางไว้
เขาอายก่อนดิ
ไอ้ก่อนไอ้ก่อนก่อนแค่ว่าปีหนึ่งปึงเท่าไหร่
เขาเขาในนี้ยอมถึงว่าอะไร
เออ
เอา
เจอใช้ช่างเจ๊อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มึงก่อนนะมึงก่อนผ่า
อ่ะเหรอไอปีบ้าซะนี่ ถึงใกล้อันนี้ อ๋อ อายถึงกันแหละ ถ่ายไกลก็แบบถ่ายคนอ่ะ นี่ ตอนเย็นก็จะไปเอาควายแบบนี้กลับมานะคะ เอาวัวเอาควายกลับบ้านกันนะคะ เข้ามาในสวนอีก
โบสมาอันแทงเนาะ
มาแหะโบ โอโบมาอีกแล้ว ถ่ายโบ นี่ค่ะ เขาก็จะเอาโบกลับบ้านนะคะ เอาโบเอาควายพี่โบน้องควายกลับบ้านกัน
ดาเอวเนี่ยมัน มีอันหนานะ
ไม่ใช่
การทิ้งมันไม่ดีที่ไหนอ่ะ
นี่นะคะเขาก็ ไปขับโบขับควายนี่ก็ไปตักน้ำมานี่ <laughs> ตักน้ำกันละตอนเย็น
ขาย
นี่
ขายเด็กทุกกักคนนะ
ถ่ายเอา
ขายเด็กทุกกักคน
นี่ ก็คลิปนี้ก็น้องฟองก็จะพักลานไปแค่นี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะคลิปนี้ก็พักลานไปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ